โอ้โห แฟนบอลทุกคนเอ่อต้องเคยรู้สึกแบบนี้แน่ ๆ ค่ะ เดือด หัวเสียเวลาเห็นการตัดสินในสนามที่มันแบบค้านสายตาเราสุดๆ บางทีนะคะ เสียงนกหวีดแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนเกมได้มากกว่าแผนการเล่น หรือว่าฟอร์มเทพๆของนักเตะด้วยซ้ำวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เบื้องหลังการตัดสินเหล่านั้นเนี่ยมันมีแค่ความผิดพลาดจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันซับซ้อนกว่านั้น มีเรื่องเงินเรื่องอคติ หรือแบบแม้กระทั่งการล็อกผลเข้ามาเกี่ยวด้วยไหม
เป็นประเด็นที่เอ่อเต็มไปด้วยอารมณ์จริง ๆ ครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงเลยนะ ต่อผลแพ้ชนะ แล้วก็ความรู้สึกของแฟนบอลเป็นล้านล้านๆคน เราจะมาดูกันหลาย ๆ มุมเลย ตั้งแต่เรื่องแบบ basic basic อย่างความผิดพลาดของมนุษย์ แรงกดดันในสนามไปจนถึงเรื่องเทคโนโลยีอย่าง VAR ที่เข้ามาเหมือนจะช่วยนะ แต่ก็สร้างคำถามใหม่ ๆ ขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยเราจะคุยกันถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยแต่แบบมันหาคำตอบยากจริง ๆ นั่นคือเรื่องความลำเอียงโดยเจตนา การรับสินบน ล็อกผลการแข่งขันอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็มีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นจริงแล้วด้วยทั้งระดับโลกอย่างเอ่อแคลซิโอโปลีสที่อิตาลีโน่น หรือแม้แต่ในบ้านเราเองกับคดีล้มบอลไทยลีกที่เคยเป็นข่าวใหญ่มากๆ
ครับเป้าหมายวันนี้คืออยากให้เห็นภาพรวมที่มันเอ่อซับซ้อนขึ้นนะครับ ว่าปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้มีคำตอบง่าย ๆ แค่ว่า กรรมการพลาดหรือกรรมการโกง แต่มันมีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่มันทับซ้อนกันอยู่
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มจากจุดที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย คนค่ะ คนที่ทำหน้าที่ในสนามนี่แหละ กรรมการก็เป็นคนธรรมดา ย่อมผิดพลาดกันได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนั้นคือพื้นฐานที่สุดเลยที่ต้องยอมรับกัน กรรมการอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลเลยนะ ลองนึกภาพตามสิครับ เสียงเชียร์ เสียงโห่จากคนเป็นหมื่นในสนาม การตัดสินใจต้องเกิดในเสี้ยววินาทีจริง ๆ แถมยังโดนจับจ้องผ่านกล้องทุกมุม โซเชียลมีเดียก็พร้อมถล่มทันทีเลยถ้าพลาด มาร์คเฮาซี่ อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเคยบอกว่ามันเหมือนอยู่ในสนามรบเลยนะครับ
โห แค่คิดตามก็เครียดแล้วค่ะ แล้วนอกจากความกดดันเนี่ย มันยังมีเรื่องอคติโดยไม่รู้ตัว หรือ unconscious bias ด้วย เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนเคยได้ยินดรนภัสดลร่มโพธิ์พูดถึงเรื่อง confirmation bias ว่าแฟนบอลอย่างเราๆเนี่ย มักจะจำแม่นมากเวลาที่กรรมการตัดสินพลาดแล้วทีมเราเสียประโยชน์
ใช่เลยครับ เราจะจำไอ้จังหวะที่โดนลงโทษทั้งที่ไม่ควรโดนเนี่ยที่เรียกว่า type วัน error ได้ขึ้นใจเลย แต่เรามักจะลืมหรือแบบมองข้ามไปเลย ไอ้จังหวะที่ทีมเราควรได้ประโยชน์แท้ๆ แต่กรรมการไม่เป่าให้ นั่นคือ type ทู error ซึ่งจริง ๆ มันก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆนะ ถ้ากรรมการแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในร้อยจังหวะก้ำกึ่งๆเนี่ยอาจจะมีสัก ห้า ครั้งที่ตัดสินพลาดให้โทษทีมเรา และอีก ห้า ครั้งที่ตัดสินพลาดไม่ให้โทษคู่แข่ง แฟนบอลส่วนใหญ่มักจะโฟกัสแต่ ห้า ครั้งแรก แล้วก็สรุปไปเลยว่า กรรมการลำเอียง
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วมันเชื่อมโยงกับที่คนชอบพูดกันบ่อยๆว่าทำไมทีมใหญ่ดูได้เปรียบบ่อยจัง ยังไงคะ มันเป็นเพราะอคติแบบนี้หรือว่ากรรมการเขาชอบทีมใหญ่จริง
ดรนภดลอธิบายไว้น่าสนใจครับว่า ทีมใหญ่มักจะครองบอลบุกมากกว่า มีโอกาสสร้างจังหวะในกรอบเขตโทษ หรือจังหวะที่มันต้องตัดสินบ่อยกว่าทีมเล็ก ๆ อยู่แล้วโดยธรรมชาติ ทีนี้พอมีจังหวะให้ตัดสินเยอะ โอกาสที่จะเกิดการตัดสินผิดพลาดที่เป็นประโยชน์กับทีมใหญ่ คือ type one error มันก็เลยดูเยอะตามด้วย แต่ในทางกลับกันนะครับ ทีมใหญ่ก็เสียประโยชน์จากจังหวะที่ควรจะได้แต่ไม่ได้ type two error เยอะเหมือนกันนะ แค่เราอาจจะไม่ค่อยจำหรือไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่
ๆ อืม มีข้อมูลอะไรมายืนยันเรื่องนี้ไหมคะ เพราะฟังดูเผินๆเหมือนเป็นการแก้ต่างให้กรรมการเหมือนกันนะ
มีสถิติที่น่าสนใจครับจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด-สองพันสิบสอง เว็บไซต์ Debatable Decisions เขาไปรวบรวมไว้ เชื่อไหมครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คนมักจะมองว่าได้เปรียบจากกรรมการตลอดเนี่ย กลับมีผลต่างการตัดสินที่ค้านสายตาโดยรวมออกมาติดลบนะครับ คือเสียประโยชน์มากกว่าได้ซะอีก ส่วนทีมที่ได้ประโยชน์สุทธิสูงสุดในฤดูกาลนั้น กลายเป็นสโต๊กซิตี้ มันก็ทำให้เราต้องฉุกคิดนิดหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อเชื่อหรือพูดพูดกันอยู่เนี่ย มันจริงเสมอไปหรือเปล่า
โห อันนี้น่าประหลาดใจจริงค่ะ แสดงว่ามันซับซ้อนกว่าแค่กรรมการลำเอียงเข้าข้างทีมใหญ่จริง ๆ ด้วย แล้วมันมีอคติแบบอื่นอีกไหมคะ นอกเหนือจาก confirmation bias เนี่ย
มีครับ มีงานวิจัยจาก Rotterdam School of Management ที่พูดถึง physical bias คือในการปะทะกันแบบ ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย กรรมการมีแนวโน้มจะเป่าฟาวล์ผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่กว่า อาจจะมาจากสัญชาตญาณลึกๆนะครับ ที่มองว่าคนตัวใหญ่กว่าดูเป็นภัยคุกคามมากกว่าอะไรแบบนั้น
ฟังดูแล้วปัจจัยเรื่องความเป็นมนุษย์นี่เยอะจริง ๆ ค่ะ แต่บางครั้งนะคะ แฟนบอลก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องอคติอะไรหรอก แค่แบบมาตรฐานผู้ตัดสินยังไม่ถึงเอง หรือประสบการณ์น้อยไปหน่อย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ โดยเฉพาะในลีกที่การพัฒนากรรมการอาจจะยังไม่เข้มข้นเท่าลีกใหญ่ ๆ ในยุโรป ในไทยเองก็เคยมีความพยายามจะยกระดับมาตรฐานผู้ตัดสินเหมือนกัน ทั้งเรื่องความฟิต การใช้เทคโนโลยี ความรู้กติกาต่างๆ ในสมัยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกสมาคม ซึ่งมันก็สะท้อนว่าปัญหาเรื่องมาตรฐานเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วก็พยายามแก้ไขกันอยู่ครับ
ทีนี้เจาะเรื่องคนขยับมาที่เทคโนโลยีกันบ้างค่ะ VAR หรือ Video Assistant Referee เนี่ย ตอนเข้ามาใหม่ๆ เหมือนจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยนะ แก้ปัญหาการตัดสินผิดพลาดได้หมด แต่ทำไปทำมาโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ดูเหมือนจะกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้อย่างที่สื่อเขาว่าไว้เลยนะคะ
ใช่ครับ หลักการของ VAR มันดีมากนะ คือช่วยผู้ตัดสินในจังหวะสำคัญสำคัญ สี่ อย่าง คือประตู จุดโทษ ใบแดงโดยตรง แล้วก็การระบุตัวผู้เล่นผิดพลาด รวมถึงเทคโนโลยีจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติที่ใช้ในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วย เป้าหมายคือความแม่นยำ โปร่งใสมากขึ้น
แต่ปัญหาที่ตามมานี้สิคะ อย่างแรกเลยคือความไม่สม่ำเสมอ จังหวะคล้ายๆกันเลยนะ บางเกม VAR เช็ค บางเกมไม่เช็ค หรือเช็คแล้วตีความไม่เหมือนกันอีก แฟนบอลงงกันหมดเลยค่ะ
แล้วก็เรื่องความล่าช้าอีก กว่าจะเช็คเสร็จบางที สามถึงสี่ นาที อารมณ์เกมสะดุดไปเลย บรรยากาศในสนามก็กร่อยไปเลย แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือมี VAR แล้วก็ยังตัดสินผิดพลาดร้ายแรงได้อีก
ตัวอย่างชัดๆ ที่แฟนบอลจำได้แม่นเลย คือลูกยิงของหลุยส์เดียอาร์สในเกมสเปอร์สลิเวอร์พูลที่โดนจับล้ำหน้าทั้งที่ไม่ล้ำหน้า จน พี จี เอ็ม โอ แอล องค์กรผู้ตัดสินอังกฤษต้องออกมายอมรับผิดเลยนะคะ หรือจังหวะที่องเดรโอนาน่ารอดเสียจุดโทษแบบเหลือเชื่อมากๆในเกมกับวูฟส์จนต้องออกมาขอโทษอีกรอบ มันทำให้คนเริ่มสงสัยแล้วว่าตกลง VAR นี่มันช่วยได้จริงแค่ไหนกันแน่
ครับ มันยังส่งผลกระทบไปถึงผู้ตัดสินในสนามด้วยนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจ ต้องพึ่งพา VAR มากขึ้น อำนาจการตัดสินใจในสนามมันก็ลดลงไป แถมยังขัดความโปร่งใสในการสื่อสารระหว่างผู้ตัดสินกับห้อง VAR อีก ที่เราไม่ได้ยินบทสนทนาเหมือนในรักบี้หรือคริกเก็ต ซึ่งก็มีเสียงเรียกร้องเยอะมากนะ ให้เปิดเผยตรงนี้มากขึ้น
ผลลัพธ์ก็คือความหงุดหงิดในสนาม บรรยากาศเสียไปหมด ความน่าเชื่อถือก็ลดลง จนมีทีมอย่างวูฟแฮมตันเคยเสนอให้ยกเลิก VAR ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยซ้ำ แม้สุดท้ายจะยังใช้อยู่ตาม เพราะสถิติโดยรวมมันก็ชี้ว่าความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นจริงจากประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงและหาจุดสมดุลกันต่อไปครับว่าจะปรับปรุงการใช้งาน VAR อย่างไรให้มันดีขึ้น แต่ทีเนี้ยเราจะขยับไปสู่ประเด็นที่มันอืมอาจจะดูมืดมนยิ่งกว่านั้นนะครับ คือเรื่องความลำเอียงโดยเจตนา และการล็อกผลการแข่งขัน ซึ่งต้องย้ำนะครับว่ามันคนละเรื่องกับความผิดพลาด หรืออคติโดยไม่รู้ตัวที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
เรื่องนี้ในฟุตบอลไทยเหมือนจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ เรื่องกรรมการรับเงิน ล็อกผล แต่ดูเหมือนจะจับมือใครดมยากเหลือเกิน
ใช่ครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นข้อกล่าวหาลอยๆ จากฝั่งที่เสียประโยชน์ อย่างผู้บริหารทีมหรือโค้ชออกมาพูดหลังเกม แต่หลักฐานชัดๆ ที่จะเอาผิดได้เนี่ยมันหายาก หรือกระบวนการลงโทษอาจจะไม่จริงจังพอ แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้น คือเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างในวงการผู้ตัดสินไทย ที่เคยมีการตั้งกระทู้ในพันทิป พูดถึงความเหลื่อมล้ำ หรือการลงโทษที่อาจจะมีลักษณะสองมาตรฐาน
หมายถึงว่ามีการปกป้องผู้พ้องพ้องกันเอง หรือว่ามีขั้วอำนาจในคณะกรรมการผู้ตัดสินอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
มีข้อครหาทำนองนั้นครับ เช่น การเปรียบเทียบกรณีที่ผู้ตัดสินบางคนโดนลงโทษหนักมาก ในจังหวะที่ไม่ให้จุดโทษทีมใหญ่ กับอีกคนที่รอดในจังหวะคล้ายๆกัน หรือการที่ผู้ตัดสินบางคนได้รับโอกาสลงทำหน้าที่ต่อเนื่อง แม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องความผิดพลาดบ่อยครั้ง มันก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องระบบอุปถัมภ์ขึ้นมาได้ นอกจากนี้ยังเคยมีปัญหาเรื่องค่าตอบแทนที่ล่าช้าด้วยนะ จนผู้ตัดสินเคยรวมตัวประท้วงมาแล้วในปี สองพันสิบสอง ซึ่งมันก็สะท้อนปัญหาการบริหารจัดการภายในองค์กรครับ
แต่เรื่องที่ยืนยันชัดเจนเลยว่าการทุจริตล้มบอลมันเกิดขึ้นจริงในไทยแบบปฏิเสธไม่ได้เลย ก็คือคดีประวัติศาสตร์ปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คดีล้มบอลไทยลีกปี สองพันสิบเจ็ด ที่ศาลอาญามีคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำคุกผู้เกี่ยวข้องไปถึง สิบห้า คน นี่คือหลักฐานสำคัญเลยที่ชี้ว่าการทุจริตมันหยั่งรากลึกจริง ๆ มีทั้งนักฟุตบอล ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่า คุณภูมิรินทร์คำรื่น ไลน์แมน ผู้อำนวยการสโมสร คุณเชิดศักดิ์บุญชูจากศรีสะเกษแล้วก็นายทุน ความผิดก็ชัดเจนครับ คือการให้และรับสินบนเพื่อล้มบอลหรือตัดสินไม่เป็นธรรม รวมถึงการพนันด้วย
น่าตกใจมากค่ะ แล้วในระดับโลกมีกรณีใหญ่ ๆ ที่พิสูจน์ว่ามีการทุจริตแบบนี้จริง ๆ บ้างไหมคะ
ที่ดังที่สุดและสะเทือนวงการมากที่สุด น่าจะเป็นแคลชิโอโพลีที่อิตาลีปี สองพันหก ครับ คือมันไม่ใช่แค่การล็อกผลแพ้ชนะแบบตรงๆนะ แต่มันซับซ้อนกว่านั้น จากการดักฟังโทรศัพท์เนี่ย พบว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรใหญ่อย่างยูเวนตุส มิลาน ฟิโอเรนติน่า ลาซิโอ มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อเอ่อเลือกหรือจัดสรรผู้ตัดสินที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นใจ ให้มาทำหน้าที่ในเกมสำคัญสำคัญของตัวเอง
อารมณ์เหมือนขอผู้ตัดสินที่เป่าจุดโทษง่ายหน่อย หรือแจกใบแดงยากหน่อยอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเป็นการสร้างความได้เปรียบเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเป็นระบบ ซึ่งผลกระทบมันรุนแรงมากนะ ยูเวนตุสโดนริบแชมป์ลีกไป สอง สมัยเลย แล้วก็โดนปรับตกชั้นไปเล่นเซเรียบี ทีมอื่นก็โดนตัดแต้มกันไป ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลอิตาลีเลยครับ
นอกจากคาลเชียโพลีมีผู้ตัดสินคนอื่น ๆ ที่โดนลงโทษจริง ๆ จัง ๆ อีกไหมคะ
มีหลายรายครับ อย่างโรเบิร์ตฮอยเซอร์ ผู้ตัดสินชาวเยอรมัน ที่รับสินบนล็อกผลบอลถ้วยและลีกรองจนโดนจำคุกไป มีผู้ตัดสินในเอเชียอย่างลูจุนจากจีน หรืออาลีสบักจากเลบานอน ที่โดนแบนตลอดชีวิต ล่าสุดก็มีคดีเนเกรราเคส ที่สโมสรบาร์เซโลนาถูกสอบสวนเรื่องจ่ายเงินก้อนโตเป็นเวลาหลายปี ให้กับอดีตรองประธานคณะกรรมการผู้ตัดสิน ซึ่งก็ยังสืบสวนกันอยู่นะครับว่าเป็นการซื้ออิทธิพลหรือไม่
ฟังดูเหมือนมีเครือข่ายใหญ่ ๆ อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
มีการชี้ไปที่ขบวนการพนันบอลผิดกฎหมายระดับโลกครับ ว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนสำคัญเลย มีการอ้างชื่อแดนตัน ชาวสิงคโปร์ว่าเป็นตัวการใหญ่ที่สั่งการผ่านเครือข่าย จ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อล้มบอลในลีกต่างๆ ทั่วโลก รวมถึงอิทธิพลของสปอนเซอร์เว็บพนันที่มีต่อสโมสรฟุตบอล ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเหมือนกันครับ
โห ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปแล้วปัญหาการตัดสินฟุตบอลนี่มัน มันเกิดจากอะไรกันแน่คะ ดูเหมือนจะโทษใครคนใดคนหนึ่งหรือสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากจริง ๆ มีหลายชั้นเลยตั้งแต่ความผิดพลาดโดยธรรมชาติของมนุษย์ ภายใต้แรงกดดันมหาศาล อคติในใจที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มาตรฐานและประสบการณ์ของผู้ตัดสินเอง ข้อจำกัดของเทคโนโลยีอย่าง VAR และที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือการทุจริตโดยเจตนา ที่มันเชื่อมโยงกับผลประโยชน์มหาศาลและเครือข่ายอาชญากรรม
แล้วเราในฐานะแฟนบอลควรจะมองเรื่องนี้ยังไงต่อไปดีคะ หรือควรจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี
แนวทางแก้ไขที่มักจะถูกเสนอกันนะครับ ก็มีตั้งแต่การพัฒนาคุณภาพผู้ตัดสิน ให้เป็นมืออาชีพจริง ๆ ทั้งทักษะ ความรู้ จิตวิทยา และเรื่องค่าตอบแทนที่เหมาะสมด้วย การปรับปรุงการใช้ VAR ให้โปร่งใส สม่ำเสมอ และรบกวนเกมน้อยลง และที่สำคัญที่สุดคือการปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง เข้มงวด ลงโทษให้หนัก และสร้างระบบการบริหารจัดการในองค์กรผู้ตัดสิน ที่มันโปร่งใส ตรวจสอบได้ ลดระบบอุปถัมภ์ลง
แต่ในโลกความเป็นจริงการแก้ไขทั้งหมดนี้มันคงไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆด้วย ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการตัดสินที่มันค้านสายตาเนี่ย มันอาจเกิดจากทั้งความผิดพลาดโดยสุจริต และการทุจริตโดยเจตนาที่ร้ายแรง เราจะยังดูฟุตบอลด้วยความรู้สึกเหมือนเดิมได้ไหมคะ
หรือว่าความคลางแคลงใจมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดูบอลไปแล้วหรือเปล่า แล้วเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างดราม่าหรือเสน่ห์ของความผิดพลาดที่เราพอรับได้ กับความไม่ยุติธรรมที่มันกัดกร่อนศรัทธาในเกมที่เราทุกคนรัก เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้แฟนบอลทุกคนได้ขบคิดกันต่อครับ